ก่อนหน้านี้ผมอาจจะเคยบอกไปใช่ไหมครับว่ามีแสงมากแค่ไหนเนี่ยตัวเขาก็มองไม่เห็นน้องในสายตาอยู่ดีแต่คุณค่าของมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเห็นคุณค่าในตัวเราหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นคุณค่าในตัวเองหรือเปล่าแท้จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ว่าเขามองไม่เห็นเราเพราะแสงส่องมาที่ตัวเราไม่มากพอแต่อาจเป็นเพราะว่าแสงที่เจิดจรัสจากตัวเราเนี่ยมันรุนแรงจนเขาไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าดังนั้นตัวน้องอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆครับอย่างเช่นอย่ายอมแพ้ในบทนี้จับมือผมเอาไว้ครับและเรามาลุยกันในบทสุดท้ายกันดีกว่าในเรื่อง I know physics a little ตอนที่ 11 แสง part ที่ 3 การหักเหของแสงและการเกิดเงา สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นการเก็บตกเล็กๆน้อยๆที่เหลืออยู่ในเรื่องแสงครับโดยเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับการมองเห็นวัตถุที่ตัวกลางต่างชนิดกันโดยการที่เราจะมองเห็นวัตถุได้เนี่ยวัตถุจะต้องสะท้อนแสงเข้ามาที่ตาของเราใช่ไหมครับดังนั้นจากภาพนี้ครับเราจะวาดแสงที่ออกจากวัตถุพุ่งเข้าไปที่รอยต่อระหว่างตัวกลางที่มีดัชนีหักเหของแสงต่างกันโดยเราจะยกตัวอย่างว่าวัตถุอยู่ในน้ำและดวงตาของเราอยู่ที่อากาศและค่าดัชนีหักเหของน้ำจะมีค่ามากกว่าอากาศครับและจากความรู้เรื่องการหักเหในบทเรื่องคลื่นเนี่ยทำให้เราทราบว่าการที่แสงเคลื่อนที่จากตัวกลาง n มากไปตัวกลาง n น้อยมุมของแสงหักเหจะบานออกครับหมายความว่ามุมหักเหจะมากกว่ามุมตกกระทบและแสงหักเหตัวนี้จะเข้าไปที่ดวงตาของเราเพื่อเห็นภาพครับและปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ครับดวงตาของเราดันเห็นภาพที่ปรากฏขึ้นด้วยมุมหักเหดังนั้นในมุมมองสายตาของเราเนี่ยภาพจึงปรากฏขึ้นในจุดที่ตื้นกว่าวัตถุครับและเราเรียกความลึกที่เกิดภาพนี้ว่าความลึกปรากฏซึ่งเราจะแทนด้วยตัวแปร s' ส่วนความลึกที่วัตถุอยู่นั้นเราเรียกว่าความลึกจริงครับและเราจะแทนด้วยตัวแปร s ซึ่งจากจุดนี้เองจะนำเรามาสู่สมการใหม่ครับความลึกปรากฏหารด้วยความลึกจริงหรือว่า s' ส่วน s เท่ากับ n2 cos theta 2ส่วน n1 cos theta 1ครับและถ้าเกิดเรามองวัตถุในแนวดิ่งหรือว่ามุมเซตาเท่ากับ0เนี่ย cos theta ก็จะมีค่าเท่ากับ1ครับทำให้สมการกลายเป็น s' ส่วน s เท่ากับ n2 ส่วนด้วย n1 ครับและถ้าเราเปลี่ยนสถานการณ์จากการที่วัตถุอยู่ในน้ำและดวงตาของเราอยู่ในอากาศกลายเป็นวัตถุอยู่ในอากาศและดวงตาของเราอยู่ในน้ำสมการทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมครับขอให้เรารำลึกเอาไว้ว่าการที่เรามองเห็นวัตถุได้นั้นมันเกิดจากการที่แสงเคลื่อนที่จากวัตถุเข้าสู่ดวงตาเราดังนั้นตัวกลางที่วัตถุอยู่คือ n1 ส่วนตัวกลางที่ดวงตาอยู่คือ n2 ครับและในสถานการณ์นี้มุมมองสายตาของเราจะมองเห็นภาพอยู่สูงกว่าวัตถุครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่ควรจดจำค่าดัชนีหักเหของอากาศจะมีค่า n เท่ากับ1ครับ สุดท้ายของเรื่องนี้ครับหัวข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับการหักเหดังนั้นสมการที่อยู่ในเรื่องการหักเหจึงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ด้วยครับยังจำได้ใช่ไหมครับ v1 ส่วน v2 เท่ากับ sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เท่ากับ n2 ส่วน n1 แต่ถ้าเกิดน้องจำไม่ได้เนี่ย เรามาทำโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อแรกครับถังทรงกระบอกสูง 2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร มีน้ำมันบรรจุอยู่ภายในเต็มถังพอดี ชายคนหนึ่งฉายลำแสงไปที่ขอบถังมุมตกกระทบ 60 องศาทำให้แสงไปปรากฏที่กลางก้นถังพอดี จงหาว่าชายคนนี้จะมองเห็นก้นถังอยู่ลึกกี่เมตร ข้อนี้ให้เริ่มจากการวาดรูปถังทรงกระบอกก่อนครับ และเรารู้เบื้องต้นอยู่แล้วว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องมีค่าดัชนีหักเหมากกว่าอากาศ ดังนั้นชายคนนี้จะมองเห็นขอบถังอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงครับ และน้องก็จะเริ่มสงสัยว่าเราจะใช้สมการไหนกันดีในเมื่อโจทย์ไม่ได้ให้ค่า n ของน้ำมันมา ข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้สมการเลยครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจภาพที่เกิดขึ้นจากการหักเหของแสง โจทย์บอกว่าแสงเนี่ยปรากฏขึ้นที่กลางถังพอดี ดังนั้นระยะจากขอบถังถึงกลางถังในแนวราบจะมีค่าเท่ากับ 1 เมตรครับ และความลึกจริงๆของก้นถังก็คือ 2 เมตร และมุมที่ทำให้ชายคนนี้มองเห็นก้นถังเนี่ยคือมุมตกกระทบครับ ดังนั้นจากภาพนี้แทน 60 องศาจะได้ด้านตรงข้ามหารด้วยด้านชิดใช่ไหมครับ และเจ้าด้านชิดเนี่ยคือความลึกที่ชายคนนี้มองเห็นก้นถังครับ ให้เราตั้งเป็นตัวแปร x ที่เหลือก็ง่ายแล้วครับ ลองตั้งสมการแทน 60 องศาเท่ากับ 1 ส่วน x แก้สมการแล้วจะได้ด้าน x หรือความลึกที่ชายคนนี้มองเห็นมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนรูท3เมตรครับ มาดูกันที่ข้อต่อมาครับ ลูกแอปเปิลห้อยอยู่ที่ปลายกิ่งไม้สูงจากผิวน้ำ 9 เมตร ถ้านักดำน้ำมองเห็นลูกแอปเปิลในแนวดิ่งจากใต้ผิวน้ำ ถ้ากำหนดให้ค่าดัชนีหักเหของแสงในน้ำมีค่าเท่ากับ4ส่วน3นักดำน้ำจะมองเห็นภาพของลูกแอปเปิลห่างจากลูกแอปเปิลกี่เมตร ข้อนี้เป็นการมองเห็นภาพในแนวดิ่งครับ จากสมการ s ส่วน s เท่ากับ n2 ส่วน n1 โดยที่แสงจะเคลื่อนที่จากแอปเปิลที่อยู่ในอากาศมาที่ดวงตาที่อยู่ในน้ำ ดังนั้นเลข 1 หมายถึงตัวกลางอากาศ ส่วนเลข 2 หมายถึงตัวกลางน้ำครับ ให้เราแทน n2 ด้วย4ส่วน3และ n1 ด้วย 1 ส่วนตัว s คือตำแหน่งของลูกแอปเปิลที่มีระยะทางเท่ากับ 9 เมตรครับ แทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ระยะภาพของลูกแอปเปิลมีค่าเท่ากับ 12 เมตร ดังนั้นภาพของลูกแอปเปิลที่เกิดขึ้นในสายตาของนักดำน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ระยะ 12 เมตร ซึ่งอยู่สูงกว่าลูกแอปเปิลที่แท้จริงครับ ซึ่งมีระยะห่างกัน 3 เมตรครับ ข้อต่อมาครับ ปลาอยู่ในน้ำลึก 5 เมตร หากผู้สังเกตมองเห็นปลาในแนวดิ่ง จงหาว่าความลึกปรากฏของปลาตัวนี้จะมีระยะเท่าไหร่ หากกำหนดให้อัตราเร็วของแสงในน้ำมีค่าเท่ากับ 2.25 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที ข้อนี้เป็นการมองเห็นปลาในน้ำลึกในแนวดิ่งครับ โดยที่สมการที่อยู่ในใจเราตอนนี้ก็มี s ส่วน s เท่ากับ n2 ส่วน n1 แต่ประเด็นคือโจทย์ดันให้เป็นอัตราเร็วของแสงในน้ำ ไม่ใช่ดัชนีหักเหของแสงในน้ำครับ แต่เรายังมีอีกสมการหนึ่งครับ v1 ส่วน v2 เท่ากับ n2 ส่วน n1 จากเรื่องการหักเหของแสง ดังนั้นเราจับมันมาชนกันได้ครับ จะได้เป็นสมการ s ส่วน s เท่ากับ v1 ส่วน v2 โดยที่แสงจะเคลื่อนที่จากปลาที่อยู่ในน้ำเข้าสู่ดวงตาที่อยู่ในอากาศ ดังนั้นเลข 1 หมายถึงตัวกลางน้ำส่วนเลข 2 หมายถึงตัวกลางอากาศครับทำให้ v1 คือความเร็วของแสงที่อยู่ในน้ำมีค่าเท่ากับ 2.25 คูณ 10 ยกกำลัง 8 ส่วน v2 คือความเร็วของแสงในอากาศ โจทย์ไม่ได้บอกใช่ไหมครับ3คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที ยังพอจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความลึกปรากฏหรือว่าภาพของปลาอยู่ที่ระยะ 3.75 เมตรครับ หัวข้อต่อมาคือการเกิดเงาครับ หลักการง่ายๆ คือการมีวัตถุทึบแสงมาบังแหล่งกำเนิดแสงทำให้เกิดเป็นเงาที่ฉากลับด้านหลังวัตถุครับ ซึ่งเราจะแบ่งเงาออกเป็น 2 ชนิด คือเงามืดกับเงามัวครับ โดยที่เงามืดคือพื้นที่ที่ไม่มีแสงผ่านเข้ามาได้เลย และเงามัวคือพื้นที่ที่แสงผ่านเข้ามาได้บางส่วนครับ โดยลักษณะการเกิดเงามืดเงามัวเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของแหล่งกำเนิดแสง ขนาดของวัตถุทึบแสง และระยะของฉากรับแสงครับ ถ้าแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กกว่าวัตถุ อัตราส่วนของเงามืดก็จะมากกว่าเงามัวครับ แต่ถ้าแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กมากๆจนกลายเป็นจุดเนี่ย เงาที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นเงามืดทั้งหมดครับ แต่ถ้าเกิดขนาดของแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่มากกว่าวัตถุขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ปริมาณของเงามัวก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ และเงามืดก็จะลดลงเรื่อยๆครับ ทีนี้การคำนวณในเรื่องการเกิดเงาเนี่ยจะเป็นการหาระยะของวัตถุหรือระยะของฉากรับแสงที่ทำให้เกิดเงามืดเงามัว โดยการใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านคล้ายที่มีอัตราส่วนของด้านแต่ละด้านเท่ากันครับ ลองสังเกตภาพสามเหลี่ยมดีๆครับ มันคล้ายๆกับการเกิดเงาเลยครับ ถ้าสมมติว่าขนาดของแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ และทำให้เกิดเงามัวทั้งหมดเลยเนี่ย อัตราส่วนของภาพสามเหลี่ยมด้านคล้ายก็น่าจะประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับการมีสามเหลี่ยมสองรูปซ้อนทับกันอยู่ และมีอัตราส่วนของด้านแต่ละด้านเท่ากันครับ แต่ถ้าสมมติว่าแหล่งกำเนิดแสงเป็นจุดและมีขนาดของวัตถุที่ทำให้เกิดเป็นเงามืดทั้งหมดเนี่ย ภาพของสามเหลี่ยมด้านคล้ายก็น่าจะประมาณนี้ครับ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์กันสักหนึ่งข้อเพื่อให้เห็นภาพดูครับ เพราะว่าโจทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างหายากครับ โคมไฟทรงกลมรัศมี 10 เซนติเมตรและลูกเทนนิสรัศมี 2 เซนติเมตรวางณตำแหน่งที่จุดศูนย์กลางทั้งสองห่างกัน 1 เมตร เกิดเงามืดและเงามัวที่อยู่บนฉากวางอยู่ใกล้ลูกเทนนิส จงหาตำแหน่งของฉากที่อยู่ใกล้ลูกเทนนิสมากที่สุด โดยไม่ทำให้เกิดเงามืดบนฉากครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เรามาลองวาดภาพสามเหลี่ยมด้านคล้ายที่เหมาะสมกับโจทย์ข้อนี้ดูครับ แหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุทึบแสงอยู่ด้านฐานของสามเหลี่ยม และจุดปลายสุดของสามเหลี่ยมคือจุดสุดท้ายที่เกิดเงามืดครับ เพราะโจทย์อยากรู้ระยะที่น้อยที่สุดที่ไม่เกิดเงามืด จากนั้นให้เราขีดเส้นคั่นตรงกลางที่เป็นตัวแทนของลูกเทนนิส ลูกเทนนิสกับแหล่งกำเนิดแสงอยู่ห่างกัน 1 เมตร รัศมีของแหล่งกำเนิดแสง 10 เซนติเมตรและรัศมีของลูกเทนนิส 2 เซนติเมตรและผมจะกำหนดให้ระยะ x เป็นระยะห่างระหว่างลูกเทนนิสกับฉากรับแสง และเราจะต้องหาระยะ x ตัวนี้ให้ได้ครับ ดังนั้นเราจะมาเปรียบเทียบอัตราส่วนของสามเหลี่ยม 2 ภาพนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นความยาวด้านฐานต่อความยาวด้านสูงของสามเหลี่ยมภาพเล็ก จะเท่ากับความยาวด้านฐานต่อความยาวด้านสูงของสามเหลี่ยมภาพใหญ่ ก็จะได้สมการเป็น 2 ส่วน x เท่ากับ 10 ส่วน x บวก 1 แก้สมการแล้วจะได้ระยะทางด้าน x หรือว่าระยะห่างระหว่างลูกเทนนิสกับฉากรับแสงมีค่าเท่ากับ 0.25 เมตรครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับบทเรื่องแสงของเรา หวังว่าจะทำให้เนื้อหามันดูง่ายขึ้นนะครับ หรือไม่ก็เรียนแล้วรู้สึกยากขึ้นหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นบทเรื่องอะไรเนี่ย ก็ขอให้อดใจรอไว้ก่อนนะครับบายบายว่าเป็นเนื้อหาของน้องม.5 ที่พี่ม.6 ทวินหาอยากเรียนด้วยอย่างแน่นอนครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าอาริกาโตโกไซมัส